มาชมกันอีกสักเครื่องครับ เครื่องนี้ EMBERTON 2 นะครับผม เครื่องนี้อาการแปลกกว่าเครื่องอื่นนะครับ มาด้วยอาการเปิดติดใช้งานได้นะครับ แต่เร่งเสียงมากไม่ได้ พอเร่งเสียงมากปุ๊บเสียงจะหาย แต่เครื่องไม่ดับนะครับ เครื่องเล่นได้ปกติ แล้วผ่านไปแป๊บหนึ่งไฟตรงนี้จะกระพริบแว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 บนะครับ วิธีการที่จะทำให้ใช้งานได้คือต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่ ลูกค้าเขาคิดว่าน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่เขาก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แต่เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ไม่หายเป็นอาการเดิม สรุปแล้วไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าปัญหามาจากดอกลำโพงดอกนี้ครับ พอเปิดเสียงดังอะครับไว้ข้างในมันไปช็อตครับ พอไปช็อตกันปุ๊บแอมป์ขยายก็เลยตัด แล้วเรารู้ได้ไงว่าชุดเสียงมันหยุดทำงาน เพราะว่าไอ้ไฟดวงนี้ครับมันกระพริบ ไฟตัวนี้จะกระพริบก็ต่อเมื่อเกี่ยวกับชุด audio มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าเกณฑ์พอดี เปลี่ยนดอกใหม่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน
อยากให้เจ้ารู้ว่าใจอ้ายนี้มันฮักเจ้าแฮงแล้วรู้ไหม แม่อรไทยเธอสวยสดใสเธองามกว่าใครในใจมี
แต่ว่าต้องระวังเรื่องดอกลำโพง EMBERTON 2 นะครับ ตัวหน้าจะเป็น 2 เขี้ยวนะครับ แต่ตัวหลังจะเป็น 3 เขี้ยวนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ